ตอนนี้อยู่ในห้องยิงฟิล์มนะครับ กำลังรอที่จะฟิล์มที่จะออกมาแผ่นสุดท้าย เป็นฟิล์มที่สำหรับเอาไปทำแม่พิมพ์นะครับ ทำเพลท อ่าโอเค ตอนนี้ ฟิล์มออกมาเรียบร้อยแล้ว พึสแผ่นสุดท้าย หน้าตาเป็นแบบนี้ อ่า เรามาดูกันบนโต๊ะ ตอนนี้สังเกตว่า งานบนโต๊ะเยอะมาก เพราะว่าวันนี้ช่างหยุดช่างไม่มา ปึ๊ส อ่างานนี้เป็นงาน กลับในตัว สี สี่ร้อย โอเค พอสังเขป เล็กๆน้อยๆ